MAZDA สอง ใส่ Davanti ขับนุ่มเงียบขึ้นทันตา สวัสดีครับ Tiresbid บริการเปลี่ยนยางถึงที่ วันนี้จะมาเปลี่ยนยางรถ MAZDA สอง คันสีแดงคันนี้เลย และลูกค้าได้เลือกใช้ยาง Davanti DX สามเก้าศูนย์ ไซส์ยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้าขอบสิบหก ทำไมต้องเลือก Davanti DX สามเก้าศูนย์ ใส่ MAZDA สอง เพราะนี่คือยางที่ผ่านมาตรฐานยุโรป มั่นใจได้ทั้งการเกาะถนน รีดน้ำดีเยี่ยม ขับปลอดภัยแม้ถนนเปียก นุ่มเงียบเหมาะกับการใช้งานทุกวันแถมคุ้มค่าเกินราคา Davanti DX สามเก้าศูนย์ ยางที่คนใช้จริงบอกต่อ ตอนนี้ช่างโดช่างไทร์บิดของเรากำลังเริ่มจากการแกะยางเก่าออก ต่อด้วยเป็นจุลใหม่ทุกครั้งเพื่อป้องกันยางซึม ทาครีมที่ขอบยางเพื่อป้องกันปัญหาขอบยางฉีกขาดเสร็จแล้วก็ใส่ยางใหม่กลับเข้าไป ทุกครั้งที่ไทร์บิดเปลี่ยนยางใหม่จะทำการถ่วงล้อทั้ง สี่ เส้น เพราะถ้ารถไม่รับการถ่วงล้อขณะขับขี่จะเกิดอาการสั่นและรถยนต์สึกหรอไวกว่าปกติ ตามมาตรฐานไทร์บิดจะต้องลงค่าศูนย์ทุกตัว เช็ดล้อและยางให้เงาสวยงาม สุดท้ายย้ำน็อตด้วยประแจปอนทุกเส้นเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่มั่นใจเลือกใช้ยางที่แพลตฟอร์มไทร์บิดครับ